สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาจากทางรัฐบาล ซึ่งวันนี้มีเงินเข้าแล้วนะคะสำหรับกลุ่มมสามสิบสามเรารักกัน มีการโอนในส่วนของงวดที่สี่ก็คืองวดสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท และกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์ในมสามสิบสามเรารักกัน รับเต็มๆใช้จ่ายช่วงสงกรานต์ สี่พัน บาทเลยค่ะและวันนี้อัปเดตสถานการณ์สำหรับการกักตัวและก็การเดินทางข้ามจังหวัดนะคะสำหรับช่วงสงกรานต์ไวรัสโควิด สิบเก้า ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
ข่าวแรกที่เราจะอัปเดตกันวันนี้ก็คือการโอนเงินจากทางกระทรวงการคลังแล้วก็ทางประกันสังคมนะคะคุณผู้ชมในการโอนเงินในส่วนของมสามสิบสามเรารักกันซึ่งงวดที่สี่โอนเข้าแล้วค่ะตั้งแต่เช้าเลย หนึ่งพัน บาทใช้จ่ายในช่วงสงกรานต์และที่สำคัญนะคะกลุ่มมสามสิบสามเรารักกันเป็นกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์ค่ะกว่า เจ็ดแสน รายวันนี้ก็ยังคงโอนเงินจากกระทรวงการคลังและประกันสังคมเหมือนเดิมนะคะ สี่พัน บาทรวดเดียวใช้จ่ายในช่วงสงกรานต์ตรวจสอบสถานะการโอนเงินของท่านได้เลยค่ะใครได้สิทธิ์ตรวจสอบที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะคุณผู้ชมในส่วนของการใช้สิทธิ์ก็คือใช้จ่ายจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ้นสุดโครงการเลยค่ะยินดีด้วยนะคะและอีกเรื่องนึงที่เราจะมาตามกันก็คือเรื่องของพื้นที่ที่เราเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ช่วงนี้สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาดกันอย่างหนักเลยนะคะคุณผู้ชมถือว่ายอดพุ่งเป็นรายวันเลยค่ะ สามสิบแปด จังหวัดที่ต้องกักตัวผู้เดินทางจากพื้นที่นะคะข้อมูลณวันที่ สิบเอ็ด เมษายนจากศูนย์จากสบคนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ สิบสอง จังหวัดกำแพงเพชรเชียงใหม่ตากน่านพะเยาเพชรบูรณ์นะคะแพร่ลำพูนอุทัยธานีนครสวรรค์อุตรดิตถ์ภาคอีสานก็คือ สิบสี่ จังหวัดมีศรีสะเกษชัยภูมินครพนมบึงกาฬบุรีรัมย์มหาสารคามมุกดาหารยโสธรสกลนครหนองคายหนองบัวลำพูอำนาจเจริญอุดรราชธานีแล้วก็นครราชสีมาค่ะภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันตก ห้า จังหวัดมีชัยนาทสระบุรีสิงห์บุรีสระแก้วแล้วก็ลพบุรีรวมไปถึงภาคใต้นะคะคุณผู้ชมชุมพรตรังนราธิวาสปัตตานีพังงาสงขลาสตูลซึ่งข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากทางกระทรวงมหาดไทยณวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เวลา สิบแปด นาฬิกาเงื่อนไขในการกักตัวเป็นไปตามประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัดของแต่ละจังหวัดนะคะสามารถตรวจสอบได้ที่เพจประชาสัมพันธ์จังหวัดหรือว่าเพจของกระทรวงมหาดไทยขอบคุณข้อมูลข่าวสารที่ติดตามกันวันนี้ยินดีด้วยสำหรับการโอนเงินแล้วก็ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณมากๆและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ